ทะเลจีนใต้เป็นพื้นที่ที่พิพาทมานานนับหลายร้อยปีแล้วครับ โดยมีหลายประเทศที่ต่างก็อ้างกรรมสิทธิ์ของตัวเองในพื้นที่ที่ทะเลจีนใต้ ทั้งจีน เวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และก็บรูไน นอกจากนี้ก็ยังมีไต้หวันด้วยครับ ส่วนสหรัฐเองถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คู่ขัดแย้งในข้อพิพาททะเลจีนใต้ แต่ก็ได้ยืนยันถึงเสรีภาพในการเดินเรือและทำให้เกิดความตึงเครียดเหมือนกันนะ ถือว่าเป็นดาบสองคมนะครับในพื้นที่นี้เช่นเดียวกัน อย่างเหตุการณ์ล่าสุดที่ผ่านมานะครับที่เกิดขึ้นและเป็นข่าวไปทั่วโลก หน่วยยามฝั่งของจีนเนี่ยอ้างว่าเรือของหน่วยยามฝั่งฟิลิปปินส์2ลำได้บุกรุกเข้าไปในน่านน้ำใกล้กับแนวปะการังโดยไม่ได้รับอนุญาต และเรือของฟิลิปปินส์ลำหนึ่งก็ไปชนเรือของหน่วยยามฝั่งของจีนโดยเจตนา ซึ่งคลิปวิดีโอที่เผยแพร่โดยหน่วยยามฝั่งของจีนบนเว่ยป๋อและอีกหลากหลายแพลตฟอร์มครับ ก็แสดงให้เห็นเรือของจีนนั้นกำลังผลักดันเรือฟิลิปปินส์ให้ออกจากแนวปะการัง ขณะที่มีภาพ CCTV ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอขณะที่เรือฟิลิปปินส์พุ่งชนทางด้านซ้ายของเรือจีนอีกด้วย เรือของหน่วยยามฝั่งฟิลิปปินส์ได้เข้ามาเขตน่านน้ำใกล้กับแนวปะการังเซียนปินในหมู่เกาะหนานซาโดยไม่ได้รับอนุญาตจากรัฐบาลจีน และนี่คือหนึ่งประโยคครับที่เกิ้งหยูโฆษกหน่วยยามฝั่งของจีนได้มีการกล่าวเอาไว้โดยใช้ชื่อภาษาจีนเรียกแนวปะการัง ให้หลายท่านนะครับได้รับทราบกันแล้วก็ทั่วโลกได้รับทราบถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ขณะที่เขาเองเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าหน่วยยามฝั่งของจีนเนี่ยดำเนินมาตรการกับเรือของฟิลิปปินส์ตามกฎหมายพร้อมทั้งมีการเตือนฟิลิปปินส์ให้หยุดการละเมิดและยั่วยุในทันทีมิเช่นนั้นฝ่ายฟิลิปปินส์เนี่ยจะต้องรับผิดชอบต่อผลที่ตามมาทั้งหมด ด้านฝั่งฟิลิปปินส์ก็บอกว่าเรือของหน่วยยามฝั่งฟิลิปปินส์2ลำกำลังเดินทางไปยังเกาะอื่นก่อนจะเผชิญหน้ากับเรือจีนที่กำลังเคลื่อนที่อย่างอันตรายและผิดกฎหมายใกล้กับแนวปะการัง ส่งผลให้เรือฟิลิปปินส์ทั้งสองลำชนประสานงาเรือจีนจนได้รับความเสียหาย เรื่องนี้โจนาธานมาลายาผู้อำนวยการสภาความมั่นคงแห่งชาติของฟิลิปปินส์ก็ได้มีการตอบโต้ว่าเรือของหน่วยยามฝั่งจีนเองนี่แหละที่มีการเคลื่อนที่อย่างอันตรายจนก่อให้เกิดการชนเกิดขึ้นโดยเรือลำหนึ่งชื่อว่า BRP Cape Engano ถูกเรือของจีนชนเข้าถึง2ครั้งจนเป็นรูที่คานด้านขวาขนาด 13 เซนติเมตรสำหรับพื้นที่แนวปะการังดังกล่าวนะครับนั่นก็คือแนวปะการังซาบีนาอยู่ห่างจากเกาะปาลาวันของฟิลิปปินส์ไปทางตะวันตกประมาณ 140 กิโลเมตรที่ทางการจีนเรียกว่าหมู่เกาะหนานซานั่นแหละครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่าอยู่ห่างไกลจากจุดของเกาะไหหลำแล้วก็ไหหนานของจีนถึงประมาณ 1,000 กิโลเมตรถ้าพูดกันตามตรงก็คือฟิลิปปินส์อยู่ใกล้กว่านะครับโดยในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นเองทางการจีนและฟิลิปปินส์ก็มีการส่งเรือของหน่วยยามฝั่งไปประจำการแล้วก็มีการเฝ้าระวังพื้นที่บริเวณรอบแนวปะการังในพื้นที่ที่เป็นข้อพิพาทซึ่งฝ่ายฟิลิปปินส์ก็เกรงว่าจีนเนี่ยจะสร้างเกาะเทียมขึ้นมาในจุดนี้นี่แค่ปัญหาเบื้องต้นเล็กๆคุณผู้ชมครับที่มันเกิดขึ้นในข้อพิพาทของทะเลจีนใต้และการแย่งชิงพื้นที่ที่กำหนดอนาคตของภูมิภาคกับตอนวันนี้ครับย้อนรอยคดีดังอาเซียนเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรผมขออนุญาตนะครับยกเอานโยบายการทะยานขึ้นอย่างสันติของจีนเป็นกรณีศึกษาข้อพิพาทกับทางอาเซียนทั้งหมดในทะเลจีนใต้และรวมไปถึงการแสดงบทบาทของไทยอย่างสร้างสรรค์นะครับโดยเรื่องราวนี้ถอดบทความมาจากทางด้านของสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับ
Kap, ingat Kap, ingat!